อ่ะคำถามที่หนึ่ง รู้จักขันธ์ห้าไหมว่าคืออะไร
ครับคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณครับ
โอเค รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ รูปเนี่ย อธิบายได้ไหมว่ารูปเนี่ยคืออะไร
เอ่อรูป รูปก็คือร่างกาย ร่างกายส่วนส่วนที่แบบว่ามองเห็นสัมผัสได้ ครับ
อืม ร่างกายที่เรามองเห็นสัมผัสได้อยู่นี้เราก็เรียกว่ารูป แล้วส่วนที่เรา
หรือสิ่งที่เรา
ครับ
มองไปแล้วก็เห็น พัดลมโทรศัพท์อันนี้ คือสิ่งที่ ที่สัมผัสได้อะครับ
ครับ
วัตถุเนี่ยวัตถุเนี่ย
เออวัตถุใช่ใช่ครับ
วัตถุเนี่ยรูป
ใช่ครับ
อ่า ทีนี้ ทีนี้ไอ้ส่วนที่เรามองไม่เห็น แต่ว่าเรา เรามองไม่เห็นข้างนอก แต่ว่าเรามองเห็นในใจเรา เรานึกและเห็นภาพเนี้ย เป็นรูปไหม
นึกไม่ ไม่ครับ
อืม
น่าจะมีนะ
อ่า
นึกแบบความจำอย่างนี้เหรอครับ
อย่างเช่นพลังงานเนี่ย
ใช่ไหม
ฮะ
คิดเออ
เสริมเรื่องความ
อ๋อถ้าถ้านึกเป็นความจำมันก็เป็น จำเสียงได้ว่าเพราะ จำได้ว่าไอ้รูปแบบนี้หน้าตาเป็นยังไงอะไร อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
ใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับ ใช่
อ๋อครับ
เอ่อ ถ้าเรานึก นึกภาพขึ้นในใจ เช่นเรานึกภาพดวงอาทิตย์ได้ในใจเนี่ย เป็นรูปไหม
ก็ครับครับ
อ่า เป็นรูปใช่ไหม
ครับ
อ่า เป็นรูปนะ คือสรุปว่า อ่า คุณอนันต์เนี่ยเข้าใจว่ารูปก็คือร่างกายของเรา หรือสิ่งที่เรากระทบมองเห็นได้ทั้งภายนอกและภายในล้วนเป็นรูปเนาะ
ครับครับ
โอเค เป็นอันว่าเข้าใจถูกนะ แต่เพิ่มเติมให้นิดนึง คือรูปเนี่ยท่านจะใช้คำจำกัดความว่าสิ่งที่แตกสลายได้นะ คำจำกัดความของรูปนะครับ ท่านจะใช้คำว่าสิ่งที่แตกสลายได้
ครับ
คือทำไมท่านใช้คำจำกัดความอย่างนี้ เพราะว่า ท่านจะไม่ใช้คำว่าดับ แต่ฉันจะใช้คำว่าแตกสลาย แต่นามธรรมเนี่ย ท่านจะใช้คำว่าดับเพราะนามธรรมมันไม่มีรูปมันปรากฏขึ้นแล้วก็หายไปท่านก็เลยใช้คำว่าดับ แต่รูปเนี่ยมันมีปรากฏมันมีปรากฏให้เรากำหนดรู้ได้มันมีลักษณะปรากฏหรือมันมีสิ่งที่ ตามค้นหาได้ว่ามีอยู่ เพราะว่ารูปเนี่ยมันเกิดขึ้นจากธาตุทั้งสี่นะดินน้ำไฟลม เมื่อมันปรากฏขึ้นแล้วแตกสลายเนี่ยก็ยังตามค้นหาได้ว่ามันเป็นธาตุใดธาตุหนึ่งท่านจึงใช้คำว่าแตกสลายพอเข้าใจไหม
ครับครับ
อ่าเพราะฉะนั้น คำจำกัดความของรูปก็คือสภาพที่แตกสลายได้นั้นเรียกว่ารูป นั้นสภาพอันใดก็ตามที่มันแตกสลายได้นะมันจะต้องเป็นรูปทั้งหมดนะครับอ่าให้เข้าใจอย่างนี้นะมันอาจจะแตกสลายแบบรวดเร็วหรือช้าก็ช่างมันก็จัดว่าเป็นรูปนั่นเอง ทีนี้ ต่อมานะครับตัวนาม นะครับตัวนามได้แก่ เอ่อเดี๋ยวนะ <coughs> นาม
กินยายังครับ
ไม่เป็นไรครับนามที่ แป๊บหนึ่ง <coughs> นามที่เชื่อมต่อกับ รูปเข้ามาข้างในนะ นามตัวแรกได้แก่เวทนาคุณอนันต์อธิบายเวทนาได้ไหม
อ่าเวทนาก็เอาเอาตามที่จำจำใน จำมาใช่ไหมครับ
ครับเอาที่จำมาเลย
จำเวทนาก็คืออารมณ์อารมณ์สุขทุกข์ แล้วก็ไม่สุขทุกข์ เฉยๆครับ
โอเค
อารมณ์สุขทุกข์แล้วก็ อทุกขมสุขอะครับเฉย
อืม เราเราเรียกเวทนาว่าอารมณ์นะจะจำคำจำกัดความเรานะเราเรียกเวทนาว่าอารมณ์ทีเนี้ย
ๆครับ
ถ้าเราเรียกเวทนาว่าอารมณ์ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจำตรงนี้ไว้นะ
ความรู้สึกได้ไหม
ยังไม่ต้องอธิบายนะ
ความรู้สึกได้ไหมครับ
อ่าได้ความรู้สึกก็ได้ความรู้สึกก็ได้
อ๋อครับครับ
อ่าเพราะว่าถ้าเราใช้คำว่าอารมณ์เนี่ยมันจะไปมันจะไปชนกับ จิตนะมันจะไปชนกับจิตเพราะจิตเนี่ย เวลาเขารู้เนี่ยเขารู้เป็นอารมณ์ เข้าใจไหม อ่าจิตเวลาเขารู้เขาจะรู้เป็นอารมณ์แต่เวทนาเนี่ยเวลาปรากฏเนี่ยปรากฏเป็นความรู้สึกอย่างเช่น
ครับ
ร้อน หนาว แข็งอ่อน แต่เวลาเขาเรียกเวทนาเหล่านี้เขาจะเรียกเป็นแค่สุขเวทนาทุกขเวทนาอทุกขมสุขเวทนาแต่จริงๆตัวเวทนาก็คือร้อนหนาวแข็งอ่อนคันเจ็บ
อ๋อ
อึดอัดสบายเนี่ยคือเวทนาทั้งหมดแต่เวลาเขาเรียกเขาจะเรียกเพียงสรุปเท่านั้นว่าเวทนาอันใดก็ตามเกิดขึ้นย่อมมีสามลักษณะคือสุขทุกข์หรือเฉยๆพอเข้าใจไหม
ครับครับพอเข้าใจคือความ ความรู้สึกนั่นแหละใช่ไหมครับ
ใช่ความรู้สึกนั่นแหละ
ก็ประมาณความรู้สึก
ใช่ความรู้สึกนั่นแหละ แต่เวลาเรากำหนดเนี่ยกำหนดดูเพียงแค่มันสุขหรือมันทุกข์หรือมันเฉยๆเช่นมันร้อนเนี่ยแทนที่เราจะบอกว่าเราร้อนเรามาดูว่า ความร้อนเกิดขึ้นเราสุขหรือทุกข์เข้าใจใช่ไหมความร้อนเกิดขึ้น เราเป็นสุขหรือเป็นทุกข์หรือว่าเราเฉยๆ พอเข้าใจไหม
พอเข้าใจครับพอเข้าใจ
โอเค ทีนี้ถ้าเวทถ้าเข้าใจเวทนาแล้วเนี่ย เรามาดูตัวสัญญาเอาอธิบายสัญญาครับ
สัญญาก็คือความจำ
ครับ
ความจำความจำความจำนั่นแหละครับแต่เขาเขาบอกว่าความจำส่วนที่เป็นที่ผ่านมาใช่ไหมครับส่วนที่เป็นอดีต
อืม ใช่ครับความจำ
สิ่งที่เราจำได้ในสิ่งต่างๆอะไรประมาณนั้น
ใช่ครับ เราจำได้เราจำอะไรก็ได้จำสีขาวสีแดงสีเหลืองหนึ่งสองสามจำความรู้ จำการกระทำก็คือความจำนั่นแหละ นะครับ
ครับ
โอเคอันนี้อธิบายได้นะต่อมาอธิบายตัวที่สี่นะครับสังขาร เข้าใจไหมครับ
สังขารก็คือความคิด ความคิดการปรุงแต่งอะครับคิดจินตนาการเรื่องนั้นเรื่องนี้
ครับ
เป็นเรื่องเป็นราวครับ
ครับ โอเคสังขารเข้าใจแล้วเนาะงั้นก็มาดูวิญญาณอธิบายวิญญาณได้ไหม
วิญญาณถ้า ก็คือตัว ตัวรับ ตัวรับอารมณ์ตัวรับเอ่อคล้ายๆว่าอะไรอะถ้าถ้า เหมือน เหมือนฉากรับแสงได้ไหม
ได้ได้ได้ครับ
<laughs> ฉากรับแสงเวลาเราฉายแสงไปวิญญาณก็คือเป็นตัวรับแสงอะไรเงี้ยครับ คือ เวลาเราเกิดความรู้สึกอะไรขึ้นมาก็จะมีวิญญาณเข้าไป รับปั๊บปั๊บปั๊บอะไรเงี้ย
ครับ ทีนี้เราเราเราจำขันธ์ห้าได้แล้ววิญญาณก็เข้าใจแล้ว ในตัวเราเนี่ย ประกอบด้วยขันธ์ทั้งห้านี้แหละนะเรากำหนดลงในตัวเราปัจจุบันเนี่ยนะกำหนดกำหนดใจลงไปในตัวเราเลยนะอย่างเข้าไปในตัวเรา แล้วเราก็แยกนะอันดับที่หนึ่งเราแยกตัวเราเป็นขันธ์ห้าขันธ์อันดับที่หนึ่งคือเรากำหนดรูปนะครับกำหนดรูป คุณอนันต์เนี่ย เวลาที่หยั่งเข้าไปในตัวเองเวลากำหนดรูปก็คือให้มองตั้งแต่หัวจดเท้านะให้มองตั้งแต่หัวจดเท้า แล้วระบุว่า ร่างกายของเราที่ ตั้งแต่ปลายผมลงถึงพื้นเท้าพื้นเท้าขึ้นถึงปลายผมมีหนังหุ้มอยู่โดยรอบเนี่ย นี่เรียกว่ารูป ให้ระบุลงไป
ครับ
อ่าระบุลงไประบุลงไปอย่างนี้อันนั้นเรียกว่ารูปนะแม้มีอวัยวะภายในคือไตปอดตับก็ตามเรียกว่ารูปนะครับ
ครับ
อ่า
อาการสามสิบสองใช่ไหมครับ
อ่าเรียกว่ารูปให้กำหนดที่ภายในนี้ก่อนเรียกว่ารูปเสร็จแล้วความรู้สึกขณะที่กำหนดอยู่นี่แหละความรู้สึกขณะที่กำหนดอยู่แหละมันจะรู้สึกสุขหรือทุกข์หรือเฉยๆก็ตามเรียกว่าเวทนา
ครับ
ความรู้สึกในขณะนี้แหละนะระบุชื่อลงไปเลยว่าไอ้ความรู้สึกขณะนี้แหละเรียกว่าเวทนา นะครับ อ่าทีนี้ พอต่อไปตัวที่สาม ที่เราจำได้ว่าเป็นรูปนะเราเวลาเราเรียกร่างกายเราตั้งแต่หัวจดเท้าเนี่ยตั้งแต่ปลายผมถึงพื้นเท้าเนี่ยที่เราจำได้เนี่ยว่าผมเพราะเราจำได้ที่เราเรียกร่างกายเราว่าหัวถึงเท้าก็เพราะเราจำได้เราจึงเรียกได้ถ้าเราไม่ได้จำมาก่อนเราจะไม่รู้ว่าสิ่งเหล่านี้เรียกว่าอะไรเพราะฉะนั้นความจำเกิดขึ้นตั้งแต่เรากำหนดแล้วเราจำได้ว่านี่ร่างกายเราเราจำได้ว่านี่คือความรู้สึก เราจำได้ด้วยว่านี่คือความจำ นี่คือตัวที่สาม นะครับ ครับต่อไป ต่อไปตัวที่สี่นะตัวที่สี่ ตัวที่สี่คือความคิดนึกนะครับ คือเรานั่งคิดว่าเรากำหนดรู้ตั้งแต่หัวจดเท้านะเท้าขึ้นมาหัวมีผมอยู่บนหัวมีศีรษะมีตัวความนึกคิดเหล่านี้เรียกว่าสังขารที่เราเรียกชื่อ ผมได้ว่าผมเรียกชื่อตัวได้ว่าตัวเรียกชื่อเท้าได้ว่าเท้าเรียกชื่อความรู้สึกว่าสุขหรือทุกข์หรือเฉยๆ เรียกชื่อความจำแม้กระทั่งกำลังคิดอยู่ในขณะนี้เรียกชื่อต่างๆสิ่งนี้เรียกว่าสังขารความนึกคิดปรุงแต่งนะครับ นี่คือตัวที่สี่ นะครับ ตัวที่ห้าคือ อาการที่รู้นะครับรู้ได้ว่ารูปเป็นอย่างนี้นะอาการที่เราบอกว่าเราเพ่งพิจารณาจากหัวจดเท้าเนี่ยมันจะมีสภาพรู้นะครับวิ่งขึ้นมารู้ที่ศีรษะรู้ที่ผมรู้ที่ตัวรู้ที่เท้า สภาพที่รู้ได้นั้นชื่อว่าวิญญาณสภาพที่รู้ร่างกายนั้นสภาพที่รู้ความรู้สึกนั้นสภาพที่รู้ความจำนั้นสภาพที่รู้ความนึกคิดอยู่แม้ในขณะนี้และสภาพที่รู้ได้ว่ารู้สภาพนี้ชื่อว่าวิญญาณ วิญญาณเป็นสภาพรู้
เจอไอ้ ว่า
ครับกำหนดได้ยัง
ที่มันเราเล่น ครับ แยกไม่ออกครับ เพราะว่า มันเหมือนกับเป็นอันเดียวกันหมดเลยครับ
อ่าแสดงว่าสมาธิไม่มีใช่ไหมเพราะว่ามีเสียงรบกวน นะไม่มีไม่มีสมาธิมันจะแยกไม่ได้ ทีนี้การกำหนดขันธ์ห้าเนี่ย มันมีโดยอาการนี้แหละ สิ่งที่เราต้องการหลังจากนี้ก็คือสมาธิ เราต้องการสมาธิขันธ์ห้าเป็นในส่วนรูปธรรมเนี่ยเป็นส่วนหยาบกำหนดง่าย แต่ในส่วนนามธรรมเนี่ยเป็นของละเอียดนะต้องต้อง ต้องมีจิตใจที่สงบมีสมาธิแล้วก็ค่อยๆดูไปทีละอย่างจึงจะมองเห็นเพราะนั้นเนี่ย ถามว่าทำไมผู้ศึกษาสมัยนี้ฟังธรรมแล้วมันไม่เข้าใจเพราะว่าเราขาดสมาธินะครับเราขาดสมาธิหนึ่ง บางคนเนี่ยศีลยังไม่ได้นะศีลไม่บริสุทธิ์ พอศีลไม่บริสุทธิ์เนี่ย สมาธิก็ไม่เกิดเพราะว่าจิตเนี่ยไม่ผ่องใสนะไม่สงบนะไม่ตั้งมั่น เมื่อสมาธิไม่เกิดเนี่ย พอฟังธรรมเนี่ยก็ตามไม่ได้เนื่องจากสภาวะธรรมที่ระบุความเป็นสัตว์บุคคลเนี่ย ต้องแสดงสภาวะของสัตว์บุคคลออกมานะครับโดยความเป็นขันธ์ห้าเป็นต้นซึ่งต้องแบ่งเป็นรูปกับนาม ในส่วนรูปเนี่ยเราอาจจะเข้าใจโดยหยาบๆได้แต่ในส่วนนามเนี่ย เป็นสภาพซึ่งมองไม่เห็นด้วยตาสัมผัสไม่ได้ด้วยตัวเราเองนะครับไม่ได้ฟังเสียงก็ไม่ได้แต่ต้องใช้ ปัญญานะครับเข้าไปหยั่งอาศัยความรู้สึกอาศัยจิตเข้าไปหยั่ง ซึ่งจิตในขณะนั้นต้องมีสมาธิคอยประคองอยู่เขาถึงจะหยั่งได้เพราะฉะนั้น ในเรื่องขันธ์ห้านะครับถ้าเข้าใจตัวปริยัติได้แล้วเนี่ยเวลาวันใดวันหนึ่ง ไปอยู่ในสถานที่ที่มันสงบมีเวลานะครับ ก็สมาทานศีลขึ้นมานะโดยเฉพาะถ้าเป็นศีลแปดได้เนี่ยก็จะง่ายขึ้น นะสมาทานศีลแปดเช่นวันพระอย่างพรุ่งนี้วันพระนะก็สมาทานศีลแปดขึ้นมาแล้วก็ ไปหาที่นั่งสงบสงบนะนั่งไล่ตั้งแต่หัวจดเท้าว่าอะไรเป็นรูปอะไรเป็นเวทนาอะไรเป็นสัญญาอะไรเป็นสังขารอะไรเป็นวิญญาณ พอไล่ครบทั้งห้าขันธ์แล้วให้ระบุลงไปเลยว่า ความที่เราเข้าใจว่าเรามีอยู่เป็นอยู่เราเป็นสัตว์บุคคลเรามีตัวมีตนเนี่ยมีเพราะขันธ์ห้านี้แหละ นะแต่เราไม่รู้หรอกว่า เขาทำงานกันยังไงมันถึงบัญญัติเราขึ้นมาได้นะครับเราไม่รู้แต่ให้เรารู้ว่า ถ้าไม่มีขันธ์ทั้งห้าเนี่ยเราจะไม่มีอยู่เลย ถ้าไม่มีขันธ์ทั้งห้านี้บัญญัติว่าเราบัญญัติว่าเขาบัญญัติว่าสัตว์บัญญัติว่าบุคคลจะไม่เกิดขึ้น นะแต่เพราะมีขันธ์ทั้งห้านี้เราจึงมีขึ้นมานะครับจึงมีเราจึงมีชื่อเราจึงมีพวกเราจึงมีคนนั้นคนนี้เพราะมีขันธ์ห้านี้แหละอย่างน้อยให้เรารู้ว่าขันธ์ที่เราบัญญัติว่าเรามีเนี่ยมันมีเพราะขันธ์ห้ามันไม่ได้มีเพราะว่า มันเกิดขึ้นมาลอยๆมันไม่ได้มีเพราะว่า มีสิ่งใดมาสร้างสรรค์อะไรมันขึ้นมาแต่มันอาศัยขันธ์ห้านี้ปรุงแต่งขึ้นมานะครับคำถามของเราก็เลยจะเกิดขึ้นต่อมาว่า ขันธ์ห้านี้มันมาจากที่ไหน ทำไมมันมาปรุงแต่งความเป็นบุคคลขึ้นที่นี่นะคำถามพวกนั้นนะให้เก็บไว้ในใจคำถามถูกแล้วนะครับคำถามถูกแล้วถ้ามันมันเกิดคำถามแบบนั้นได้ให้เก็บคำถามเหล่านั้นไว้ในใจให้หมด ว่าเราถามอะไรได้บ้างแล้วถ้าเป็นไปได้ก็จดมันลงสมุดถ้าสมาธิเราน้อยสมาธิเราไม่แข็งแรงจดลงสมุด ทุกคำถามที่เราถามจดลงไว้ในสมุด แต่มันจะแล้วเอาคำถามเหล่านั้นทีละคำถามไปไล่ถามสอบถามผู้รู้ว่าเนี่ยผมเกิดคำถามแบบนี้ว่าผมเห็นแล้วว่าตัวผมเนี่ยเป็นขันธ์ห้า แต่ทำไมผมก็รู้สึกว่าขันธ์ห้านี้เป็นผมอย่างนี้เป็นต้น แล้วขันธ์ห้านี้มายังไง แล้วขันธ์ห้านี้จะเป็นอะไรต่อผมที่มีอยู่ในขันธ์ห้านี้กับขันธ์ห้าต่อไปเนี่ยจะเป็นอันเดียวกันไหมนะคำถามเรามีเท่าไหร่ให้จดไว้นะครับแล้วไปไล่ถามสอบถามผู้รู้ดูก่อนเอาปริยัติมาตอบคำถามตัวเองก่อน ถ้าเราได้คำตอบเชิงปริยัติแล้วเนี่ย ต่อมาเนี่ยเราจะสามารถพิจารณาตัวขันธ์ห้าเนี่ยได้กว้างขวางขึ้น ว่าเอ๊ะทำไมขันธ์ห้าเนี่ยมันถึงบัญญัติความเป็นเราขึ้นมาได้ ทำไมขันธ์ห้ามันจึงบัญญัติความเป็นคนนั้นคนนี้คนนู้นคนนู้นต่างๆขึ้นมาได้เต็มไปหมด ทำให้มีคนเนี่ยไม่มีสิ้นสุดเลยต่างก็สำคัญว่าเป็นตัวของตัวเองนะไม่มีมนุษย์คนไหนไม่สำคัญว่า เขาไม่ใช่ตัวเองอย่าว่าแต่มนุษย์เลยนะแม้แต่สัตว์เนี่ยหมูหมากาไก่มันก็สำคัญว่ามันเป็นตัวของมันเอง เพราะว่ามันมีขันธ์ห้าแม้ว่าขันธ์ห้านั้นจะมีรูปนะครับที่ไม่ได้เป็นไปเพื่อพระนิพพานเหมือนเรานะ แต่รูปเหล่านั้นก็เป็นรูปในขันธ์ห้าเหมือนกันพอเขามีขันธ์ห้าแล้วเขาจะได้บัญญัติความเป็นตัวเขาอย่างหมูเนี่ย เราเห็นหมูตัวหนึ่งเรานึกว่าเขาคิดอะไรไม่ได้ไม่ใช่นะครับเขาก็คิดว่าเขาเป็นหมู เขาก็เป็นสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งเขารู้สึกตัวทุกอย่าง เขามีความสำคัญว่าเป็นตัวเองเต็มที่นะครับเหมือนที่เราเป็นนี่แหละเพราะเขามีขันธ์ห้าบริบูรณ์ อย่างเราไปเห็นตั๊กแตนตัวหนึ่งนะดูเหมือนมันจะคิดไม่เป็นเพราะตามันนิ่งๆหน้าตามันไม่แสดงอารมณ์แต่จริงๆไม่ใช่เขาก็มีอารมณ์นะครับเพราะเขามีขันธ์ห้าบริบูรณ์เขาก็บัญญัติความเป็นตัวเองชัดเจนนะครับเขาก็รู้สึกว่าเขาเป็นเขามีความเป็นเอกลักษณ์ไม่ไม่เหมือนใคร เพราะฉะนั้น ขันธ์ห้าเนี่ยจะบัญญัติความเป็นสัตว์บุคคลขึ้นมาตลอดเวลา เขาบัญญัติได้ยังไง ทำไมเขาถึงบัญญัติว่าเขาเป็นเรา นะครับ การศึกษาแบบนี้จะทำให้เราเนี่ยเข้าใจคำสอนพระเจ้าว่าพระเจ้าบอกว่า ความเป็นสัตว์หรือเป็นบุคคลเนี่ยถูกบัญญัติขึ้นมาโดยขันธ์ห้าแต่แท้ที่จริงแล้วในขันธ์ห้านั้นสัตว์หรือบุคคลไม่มีอยู่จริง นะครับท่านสอนอย่างนี้ และพระองค์ก็บอกว่าตามไปเพ่งพิสูจน์สินะไปพิสูจน์ในรูปบ้างไปพิสูจน์ในเวทนาบ้างไปพิสูจน์ในสัญญาบ้างไปพิสูจน์ในสังขารบ้างไปพิสูจน์ในวิญญาณบ้างตามศึกษาดูซิว่าเธอน่ะ เป็นอะไรในขันธ์ห้าเหล่านั้นเธอเป็นอะไรในรูปเธอเป็นอะไรในเวทนาเธอเป็นอะไรในสัญญาเธอเป็นอะไรในสังขารเธอเป็นอะไรในวิญญาณ เธอมีอยู่ในวิญญาณหรือเปล่ามีอยู่ใน สังขารหรือเปล่ามีอยู่ในสัญญาหรือเปล่ามีอยู่ในเวทนาหรือเปล่ามีอยู่ในรูปหรือเปล่าแล้วถ้าเธอไม่มีอยู่ในนั้นเธอมีอยู่ที่ไหน นะเธออยู่ที่ไหนเธออยู่ที่นี่หรือว่าเธออยู่ที่อื่น หรือว่าเธออยู่ทั้งสองที่นะค้นหาในนี้แหละพระองค์บอกแล้วจะเจอคำตอบแต่ในวันระหว่างนี้ ธรรมเหล่านี้เป็นของละเอียดต้องการสภาพจิตที่ใส สงบเย็นนะครับแล้วก็หยั่งเข้าไปในสภาพธรรมเพราะนั้นเนี่ยในการปฏิบัติธรรมท่านเลยให้ทำกุศลก่อนเช่น กุศลที่สำคัญสุดเลยนะคือรักษาศีลนะครับ การให้ทานนี่ก็สำคัญนะครับต้องทำมาก่อนเพราะว่าการให้ทานเนี่ยเป็นการละ ความตระหนี่นะครับเป็นการฝึก ฝึกสละออกซึ่งทำให้เราเนี่ย ละราคะได้ง่ายนะครับราคะก็คือความสำคัญว่าเป็นของเรานี่แหละนะครับเวลาที่เราไปพิจารณาเห็นรูปไม่เที่ยงเนี่ย เอ่อ พอเราพิจารณาเห็นรูปไม่เที่ยงเนี่ย เราก็ละรูปนั้นไม่ได้นะครับเพราะเรามีความตระหนี่นะเรามีราคะ มีราคะก็เลยใส่ใจว่าแม้รูปไม่เที่ยงก็เถอะมันก็เป็นรูปของฉันนะครับเราเห็นอยู่กับตาว่า เราเนี่ยแก่แล้วนะมีหน้าตาเหี่ยวไปแล้วมีมือเท้าเหี่ยวไปแล้วมีร่างกายเนี่ยไม่ได้สวยงามเหมือนเมื่อก่อนแล้ว แต่ด้วยความที่เราเป็นคนตระหนี่นะสั่งสมความยึดมั่นเอาไว้มาก เราก็ยังคิดว่ารูปนี้ก็เป็นของงามมันเป็นรูปฉันถึงฉันจะแก่แต่ฉันก็แก่อย่างงดงามอะไรอย่างนี้นะเพราะเรากำจัดความตระหนี่ไม่ได้เพราะฉะนั้นการที่จะกำละกิเลสเหล่านี้ได้เนี่ยเบื้องต้นท่านก็เลยให้ฝึกนะครับคือให้ทานเป็นต้นแล้วก็รักษาศีลนะครับเพื่อให้เรามีกำลังในการที่จะ สลัดออกซึ่งความถือมั่นนะครับของหยาบๆจนจำอารมณ์เหล่านั้นได้เวลาเรามาพิจารณาเห็นตัวเองเนี่ยเห็นรูปเป็นต้นเนี่ยพอเห็นความแก่ก็เกิดความสลดนะเกิดความรู้สึกว่ารับความจริงได้ว่าเออเราแก่แล้วนี่ เราไม่ใช่เป็นคนหนุ่มคนสาว ความแก่ไม่ได้สวยงามในโลกความแก่เต็มไปด้วยความเอ่อเจ็บป่วยความแก่เต็มไปด้วยความทุพพลภาพความแก่เต็มไปด้วยภาระรุงรังจากความเสื่อมของร่างกายในที่สุดเราก็จะต้องพลัดพรากจากความแก่นี้ใจเนี่ยมันก็จะยอมรับนะเพราะมันสละความตระหนี่ได้การสละซึ่งความตระหนี่ก็คือการสลัดออกซึ่งความถือมั่นคือการกำจัดฉันทราคะนั่นเองนะครับเพราะนั้นเนี่ยการจะพิจารณาธรรมให้แทงตลอดจำเป็นอย่างมากที่จะต้องทำคุณธรรมเบื้องต้นนะมีการให้ทานมีการรักษาศีลแม้เราจะให้ทานโดยความปรารถนาไว้ก็เถอะ แต่การให้ทานเหล่านั้นน่ะก็มีลักษณะเฉพาะก็คือกำจัดความตระหนี่นะครับเพราะนั้นเนี่ย เราควรฝึกอุปนิสัยเหล่านี้มาแล้วนะครับเมื่อฝึกมาได้แล้วควรจะมีศีล แล้วศีลที่เอื้อเฟื้อมากเลยเนี่ย คือศีลแปดนะครับ เวลาที่จะพิจารณาธรรมลึกซึ้งบางครั้งเนี่ย ลำพังศีลห้าเนี่ย จิตเนี่ยเขาไม่พอที่จะพิจารณาได้นะครับเนื่องจากจิตเนี่ยเขาจะมีอารมณ์เยอะ ในในในศีลห้าเนี่ย จิตจะรับอารมณ์ที่เป็นกามคุณเนี่ย ทางตาบ้างหูบ้างจมูกบ้างลิ้นบ้างกายบ้างใจบ้างเต็มไปหมด เพราะฉะนั้นจิตซึ่งไม่เคยสลัดกามคุณมาก่อนในเวลานั้นเนี่ยนิวรณ์ก็จะมีกำลังนะครับมีกามฉันทะนิวรณ์บ้างพยาบาทนิวรณ์บ้างอุทธัจจะนิวรณ์บ้างวิจิกิจฉานิวรณ์บ้างนะครับแล้วก็ถีนมิทธะนิวรณ์บ้างเป็นอารมณ์ปรากฏขึ้นในจิต ทำให้พิจารณาธรรมแล้วเนี่ยไม่เป็นอิสระนะครับไม่เห็นตลอด นั้นเวลาวันใดถ้าอยากจะเห็นธรรมมากๆแนะนำว่าควรจะรักษาศีลแปดไม่ต้องรักษาเยอะหรอกเอาสักวันหนึ่งนะถ้าเกิดว่ามันพอทำไหวก็วันหนึ่งวันนี้เอาละวันพระขอศีลแปดสักวัน วันนั้นตลอดวันไม่ต้องทำอะไรเดินจงกรมถ้านั่งสมาธิไม่ได้เดินจงกรมเดินแล้วคิดเรื่องขันธ์ห้านี่แหละ รูปเป็นอย่างนี้เวทนาเป็นอย่างนี้สัญญาเป็นอย่างนี้สังขารเป็นอย่างนี้วิญญาณเป็นอย่างนี้คิดกลับไปกลับมากลับมากลับไป วนไปวนมาวนมาวนไปสักตลอดวัน ผมรับประกันว่า มันจะต้องเข้าใจแน่ๆแต่จะเข้าใจมากหรือน้อยเนี่ยขึ้นอยู่กับคุณภาพจิตในเวลานั้น ในคนที่ มีจิตสะอาดนะครับหมายถึงว่ามี กามคุณเนี่ยเกิดขึ้นน้อยนะครับพอรักษาศีลแปดปุ๊บเนี่ยจิตเขาจะผ่องใสขึ้นมาเลยนะเพราะว่าเขา เขาสลัดกามคุณออกได้โดยมากอยู่แล้วมันไม่ค่อยรบกวนจิตอยู่แล้ว พอรักษาศีลแปดเนี่ยเหมือนได้กลับเข้าบ้านจะมีความสุขทันทีเลยจะเกิดปิติผ่องใสเบิกบาน ถ้าคนที่มีอุปนิสัยจิตขนาดนี้แล้วเนี่ยเวลาพิจารณาขันธ์ห้าเนี่ยมันจะแทงตลอดนะมันจะเห็นชัดเจนไปหมดแล้วมันก็จะรู้แจ้งขันธ์ห้าเป็นส่ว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 นไปจนกระทั่ง วันใดที่อินทรีย์มันแก่กล้าเนี่ยก็จะสามารถรู้ขันธ์ห้าตามความเป็นจริงได้เลยเพราะนั้นเนี่ยหลักในการเข้าใจคำสอนพระเจ้าจึงต้องปฏิบัติมาตามลำดับอย่างนี้ครับวันนี้ก็ฝากเท่านี้นะครับ จบแล้วครับ
ครับสาธุครับอาจารย์เพียว ขอบคุณมากครับ
สาธุครับสาธุ